ครับถ้าอธิบายคนไข้ฟังอะไรดีขึ้นประมาณเท่าไหร่ พอบอกเขาคร่าวๆได้ไหมครับ dyskinesia เท่าไหร่ on time ได้อีกประมาณเท่าไหร่อะไร ถ้าคนไข้ถามค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ unilateral
Unilateral คืออยู่ที่ประมาณ200,000ไม่รู้ <laughs> คือทำนี่ที่ล่าสุดทำเป็น bilateral นี่อยู่ที่200,000 บาท แต่ว่าเบิกได้หมดนะคะ คือส่งมาเขียนใบ refer มาเราทำให้ก็ฟรีหมดนะคะ อยู่ในที่เบิกได้ การทำเนี่ยโดยปกติถ้าในกลุ่มพวกนี้มากกว่า 50%พบว่าคนไข้มาสกอร์เรื่องของ UPRS เนี่ยมากกว่า 50%มี improvement นะคะ ถึงแม้จะทำ unilateral ก็ตามนะคะ ก็อาจจะเป็นอีก option หนึ่ง
ปรัชญาจากศิริราชนะครับ ก็ คือหรือว่าที่เมื่อกี้มีเรื่องที่ว่าอาจจะใช้เป็น rescue drug ที่เป็น Madopar DT กินตอนเช้า แต่ว่าหรือว่าอีกแบบหนึ่งคือถ้าเกิดเราขยับโดสยาให้กินเช้ามากขึ้น ก็คือว่าสมมติคนไข้ตื่น6โมงตี 5อย่างเงี้ยครับ ก็คือเราคงไม่ต้องรอ7โมงให้เขามี off time ยาวไปถึง7โมงเช้าแล้วขยับโดสยาให้กินเร็วขึ้น นะครับ แล้วก็ โดสก่อนนอนตัว HBS เนี่ยคือหลังจากที่ประมาณสัก2ทุ่ม3ทุ่มเขาอาจจะไม่ได้มี activity อะไรแล้ว เราอาจจะไม่ต้องกินยาตรง Madopar ตรงช่วงนั้น แล้วก็ HBS เนี่ยกินขนาดเท่าเดิม แล้วเราใช้ตัว dose Madopar ตอน7โมงเนี่ยขยับให้กินเร็วขึ้นครับ อันนี้คือสำหรับที่อาจจะแก้ไขเรื่อง morning stiffness นะครับ ส่วนเรื่อง peak dose dyskinesia ก็คือคงจะเหมือนกันคือลดตัว entacapone ลง นะครับ แล้วก็ตัว Bromergon นี่คงเพิ่มได้อีกตั้ง5เม็ดต่อวันเป็นอย่างน้อยครับ ก็คือคิดว่าอาจจะ พอได้ใกล้ๆเคียงกันกับให้ตัว DT ตอนเช้าอะครับอาจารย์ว่าไง
ครับ อันนั้นก็เป็นวิธีที่คือหลักสำคัญอย่างที่อาจารย์ปรัชญาพูดก็คือพยายามที่จะลด dyskinesia คราวนี้ลด dyskinesia แล้วก็พยายามลด area under the curve โดยการลด entacapone ส่วนใหญ่ถ้าลด entacapone ถ้าในกรณีแบบนี้เราอาจจะลดจากมื้อหลังมาก่อนมื้อข้างหน้าก็ได้ เพราะถ้าเชื่อว่า Cmax ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในมื้อหลังๆ ใช่ไหมครับ แต่ปกติเนี่ยถ้าเราโดยปกติ study ของ entacapone เนี่ยก็จะได้ on time ประมาณ 1.7 ถึง 2.1 ชั่วโมงนั้นการลดลงไปเนี่ยเมื่อเทียบกับการปรับโดสเพิ่มของ bromocriptine เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอได้เท่าเทียมกันหรือเปล่านะครับผมอันนั้นอาจจะเป็น option หนึ่ง จริงๆ คนไข้คนนี้เนี่ยtry มาหลายอย่างนะครับผมก็คือว่า ทั้งลด entacapone แล้วก็เพิ่ม bromocriptine ก็เพิ่มนะครับ bromocriptine ปรากฏว่าไม่ได้ช่วยอะไรคนไข้เท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็ในที่สุดคนไข้คนนี้ได้ amantadine นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้กับ amantadine ที่มีอยู่แล้วก็ไม่ยอมผ่าตัดนะครับ pallidotomy อะไรก็ไม่ทำ นะครับ
ก็เป็น เคสของทางศิริราชนะครับ มีอยู่2เคสนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยเคสที่1เป็นผู้ชาย 54 ปีครับ มีปัญหาเรื่องว่าเดินลำบาก แล้วก็กลับตัวลำบากนะครับ เป็นมาประมาณสัก 2-3 ปีนะครับ แล้วก็เป็นประมาณ 2 ปีนะครับ เดินลำบากแล้วก็กลับตัวลำบากนะครับ แล้วก็มีปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องล้มบ่อยนะครับ แล้วก็ลืมตาและค่อนข้างลำบากนะครับ ญาติบอกเรียกลืมตานี่คนไข้ไม่ค่อยลืมตานะครับ แล้วก็พูดติดๆนะครับ แล้วก็รับประทานเนี่ยคือภายในช่วง 2 ปีเนี่ยไม่ได้รับประทานยาตัวเลโวโดปาเนี่ยปรากฏว่าอาการดีขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ อาการที่ดีขึ้นคือเรื่องพวกเกร็งๆดูดีขึ้นบ้าง แต่ว่าก็ยังเดินได้ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็กลับตัวไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้เป็น วิดีโอพวกผม
แท็กซี่อ่ะเป็นดังดัง ดัง
ดังทีเดียวแท็กซี่
แท็กซี่ตะโกน ตะโกนอ่ะเหมือนตะโกนเรียกอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวมีอีกอันหนึงให้ดูเรื่องพูดนะครับ
ก็ตอนนี้ปัญหาก็มีเรื่อง speech ผมให้เขาตะโกนเรียกคำว่าแท็กซี่ นะเขาไม่ได้ repeat คำว่าแท็กซี่ ผมให้เขาพูดนะ แต่ว่าเขาพูดไม่ได้เขาพูดแท็กซี่ซี่อย่างเงี้ยตลอด แล้วก็หยุดหยุดตรงนั้นหยุดไม่ได้
ถ้าแบบถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนมันก็เหมือนอาการที่เขาพูด
อ๋อ นี่พูดอะไรคุณร้องเพลงฮะ
ให้เขาร้องเพลง
อ๋อ
แค่น้ำนมอ่ะ แต่ร้องเพลงใหม่ดิเอาชัดๆดิ ขึ้นต้นอะไร
แต่ว่า
แต่ลองร้องคอเขาได้ไหมฮะ
แม่นี้
อย่าพูดสิร้องสิ
แต่ลองร้องให้เขาไปด้วยได้ไหม
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนแบบวันที่เขาพูดเยอะๆเนี่ยมันจะพอเขาพูดเยอะแล้วก็เหมือนแบบว่าเริ่มพูดดีขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าวันที่เหมือนแบบถ้าอยู่ดีมันเริ่มพูดแล้วก็ไม่ได้พูด
โอเคครับ ก็จาก clinical sign ที่โชว์นี่คือนอกจากที่เห็นนี่ก็คือนอกจากนั้นก็คือมีแบบว่ามีโทนขึ้นนะครับ เป็นลักษณะเป็น rigidity ทั่วๆ ทั้ง peripheral ทั้ง axial นะครับ ก็ไม่ทราบว่ามีใครจะลอง describe สิ่งที่เห็นจาก2วิดีโอคลิปนี้นิดนึงไหมครับ
มีไหมครับ ผมเดินไปก็ไม่มีใครรับไมค์จากผมอยู่ดี ไม่มีเลยไม่มี น้องยิ่งไม่มี
นอกจาก speech แล้วเห็นอะไรอย่างอื่นครับไหมครับที่ผิดปกติ
มีคนจะพูดเหรอครับ เสื้อแดง
ใครยกมือเกาหัวเมื่อกี้เสร็จเลย
อ้าวอาจารย์เจตถนอมบอก
Define speech ก็ก่อนก็ได้ผมว่า speech เขาเป็นอะไรครับคนไข้
Stuttering ก็เป็นเหมือนเป็น coprolalia เป็นอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์หรือว่า คือลักษณะก็มีลักษณะตัวคอก็คือมีคอเอียงมีลักษณะ dystonic ไม่แน่ใจว่ามี dystonia ร่วมด้วยหรือเปล่าครับ แล้วก็ เรื่องของการพูด อันนี้ผมไม่แน่ใจ ก็ หนึ่งด้วยตัว posture ก็มีลักษณะเป็นกับเป็น retrolaterocollis นะครับบวกลบนะครับ ก็คือดูในหลาย ๆ picture ที่เขาเป็นแล้วก็ ในส่วนของอื่น ๆ เรื่องของอาจจะมีบวกลบเรื่องของ eyelid apraxia อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า แล้วก็มีเรื่องของ stuttering speech ซึ่งเป็นลักษณะที่ เขาพูดชัดๆ แล้วก็ ค่อนข้างห้วนแล้วก็รวบตัดไปให้พบทั้งหมดนะครับอาจารย์มี rigidity ครับ ครับ
อย่างนี้แยกจาก blepharospasm ยังไง ก็อาจจะเป็น severe คนไข้มี dystonia มีคอเอียง
แล้วก็ดีขึ้น
มี forced closing eyelid ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ที่อันที่สองที่ผมให้เขาดูวิดีโอเขาพยายามร้องเพลงแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงแต่เขาร้องไม่ได้เขาพูดไม่ใช่ stuttering เลยใช่ไหมตอนนั้นแม่นี้มีคุณคุณอันใหญ่หลวงอะไรพูด
สุรัตน์จะ describe หน่อยไหมสุรัตน์ เดี๋ยวให้หมอสุรัตน์ describe นิดหนึ่งสิครับ
อ๋อ คือจริงๆ ถ้าเกิดดูจากวิดีโอเนี่ย คือคนไข้จะมีปัญหาในเรื่อง คือเอาตอนเรื่องของ posture ก่อน ก็คือในตัว posture เนี่ยเหมือนมีลักษณะของ right torticollis แล้วก็มี left lateral collis อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนในเรื่องของตัวลูกตาเนี่ยก็มีลักษณะคือ ลักษณะดูลักษณะของน่าจะเข้าได้ในเรื่องของ apraxia of eyelid opening อะไรอย่างเงี้ยฮะเพียงแต่ว่าถามบอกว่าจะแยกกับตัว blepharospasm ยังไง คือจริงๆเราอาจจะแยกค่อนข้างจะยาก แต่ว่า โดยตัว blepharospasm เนี่ยเป็น dystonia คือเป็น abnormal movement ที่เป็นลักษณะของ dystonia dystonic movement อาจจะมีในเรื่องของตัว sensory tic สามารถที่อาจจะช่วยได้เช่นการจับที่ตรงเปลือกตาหรือจับด้านข้าง ก็อาจจะช่วยทำให้คนไข้เนี่ยเปิดตาได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ลักษณะการพูดเนี่ย มีลักษณะติดขัดคล้ายเป็น stuttering หรือว่ามีลักษณะเป็นลักษณะของเรื่องของ speech initiation ค่อนข้างจะเสีย
Stuttering เกิดจากอะไรครับ
stuttering เกิดอะไร
เป็น psychogenic หรือว่าเป็น
คือถามตัวผมคิดว่าคือมีปัญหาในเรื่องของ speech initiation ที่เสียฮะในคนไข้รายนี้ก็คือพยายามที่จะพูดในเริ่มต้นแล้วเริ่มต้นได้ไม่ดี แต่เผอิญวิดีโอค่อนข้างจะสั้นคือไม่สามารถฟังต่อว่าหลังจากนั้นเขาสามารถที่จะพูด flow ออกไปได้อีกหรือเปล่าดังนั้น
เขาพูดเหมือนวิดีโอที่สองอ่ะพูดเร็ว
ตอนไม่ได้
ๆฟังไม่ค่อยออกอ่ะ
ฮะ คือจริงๆถ้าถามบอกว่า
อันนี้
คือคนนี้เนี่ยถ้าถามบอกถ้าดูจาก clinical picture คือในเรื่องของ falling ค่อนข้างจะเร็ว แล้วก็มีเรื่องของ axial หรือว่ามีคือผมไม่แน่ใจว่าเป็น axial เด่นหรือเปล่าในเรื่องของ rigidity เนี่ยคือคนไข้เนี่ยน่าจะฟิตกับในเรื่องของ Parkinson plus ที่เข้าได้กับ PSP เพียงแต่ว่าอาจจะเป็น type ในเรื่องของ progressive non-fluent aphasia หรือเปล่า เพราะว่ามีปัญหาเรื่อง speech ค่อนข้างจะเยอะ
ครับเดี๋ยวขอ add นิดนึงได้ไหมครับ ตรงที่ speech แล้วก็ blepharospasm หรือ eyelid opening apraxia คือจริงๆ ดูวิดีโอแค่นี้เนี่ยบางทีบอกยากนิดนึงนะ แต่ definition ของ blepharospasm ก็คือจะต้องมี forceful eyelid closure ใช่ไหมครับ ที่มัน involve orbicularis oculi ถ้าเราคิดว่าคนไข้ถึงขั้นตาปิดมากขนาดนี้จนเราไม่เห็นตาเขาเลยเนี่ยเราต้อง expect ว่า forceful eyelid closure เขาต้องค่อนข้างที่จะ แน่นมากนะครับผมและคงเห็นว่ามี contraction อาจจะมี contraction ของ procerus หรือ corrugator muscle ร่วมด้วยก็ได้ในลักษณะนั้นนะครับผมหรือถ้าสมมติเขายังเปิดตาได้บ้าง เราก็จะต้องเห็นว่าเขาต้องมี repetitive eyelid blink ใช่ไหมครับ ซึ่งคนไข้คนนี้ก็ไม่มี repetitive eyelid blink ดูเหมือนเขาปิดอยู่เฉยๆ ใช่ไหมครับ แต่ clue อีกอันหนึ่งที่ต้องดูอีกอันหนึ่งคือ frontal hyperactivation เราก็ไม่เห็นด้วยว่าเคสนี้มี frontal hyperactivation ถ้ามีช่วยบอกมากเลยในเรื่องของ eyelid opening apraxia แล้วก็ไม่เห็น แต่พอส่วนใหญ่ผมคิดว่าเคสนี้น่าจะเป็น apraxia แต่อาจจะมี blepharospasm ร่วมด้วยนะครับผม speech ผมอยากใช้คำว่า tachyphemic ผมว่าคนไข้คนนี้เป็น tachyphemia นะครับผมเหมือนกับการเดินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขามี tachyphemia ร่วมด้วยนะครับผมแต่ว่า head เขาเป็นในลักษณะของ laterocollis ซึ่งมันไม่ classic retrocollis ในกลุ่มของพวก tauopathy นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมเห็นด้วยกับสุรัตน์ที่มันจะเป็น variant ของพวก tauopathy แต่ว่า